ภายในวิดีโอเกมนั้น สิ่งหลักๆที่ทางผู้พัฒนาอยากที่จะให้เราโฟกัส ก็คงจะเป็นเรื่องของความบันเทิง โดยที่พวกเขาไม่อยากให้เราสนใจเรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆหลังบ้าน พวกเขาอยากให้เราเห็นเพียงแค่ความสนุกของตัวเกมเท่านั้น แต่มันก็มีบางวิดีโอเกมนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้มีความลับที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยากให้เรารู้ และเก็บซ่อนมันไว้โดยที่ไม่บอกใคร ซึ่งในภายหลังก็จะมีคนบังเอิญไปค้นพบเข้าหรือบางครั้ง ทางผู้พัฒนานั่นแหละที่เปิดเผยออกมาในภายหลังเอง ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเรา G-Content ได้เคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความลับของวิดีโอเกม ที่ผู้พัฒนาไม่อยากให้คุณรู้ ซึ่งตัวคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิป part ที่ 2 ของตัวเนื้อหานั้น ที่จะมีเรื่องราวน่าสนุก และให้คุณได้ชมมากขึ้นกว่าเดิม และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ตามผมมาเลย Tiger Woods PGA Tour 99 Tiger Woods PGA Tour 99 เป็นเกมแนวกีฬากอล์ฟจากทางผู้พัฒนา Adrenaline Entertainment ที่ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นโปรกอล์ฟคนดัง Tiger Woods ในการออกไปหวดลูกกอล์ฟให้ลงหลุม พิชิตคู่แข่งและชิงรางวัลในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ แต่ว่าภายในเกมนี้เนี่ยครับมันกลับมีความลับที่ซ่อนอยู่ ซึ่งตัวความลับนี้เนี่ยครับมันซ่อนอยู่ในแผ่นเกม เหตุมันอยู่ที่ว่าได้มีคนคนหนึ่งเนี่ยครับได้ลองนำแผ่นเกมตัวนี้ในเวอร์ชัน PlayStation ไปใส่ลงในคอมพิวเตอร์ และบังเอิญก็คือได้มีคนนะครับค้นพบไฟล์ไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นไฟล์การ์ตูนเรื่อง South Park ซึ่งเป็นการ์ตูนเสียดสีของทางอเมริกา แต่ที่มันน่าสนใจก็คือ เนื่องจากที่การ์ตูน South Park เป็นการ์ตูนเสียดสี และเรื่องราวตอนที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันคือตอนที่ชื่อว่า The Spirit of Christmas ซึ่งตัวเรื่องราวนี้จะพูดถึงพระเยซูและซานตาคลอสที่มีการด่าจิกกัดกันเอง มันก็ตามสไตล์การ์ตูนเรื่องนี้แหละนะ และพอบริษัทแม่รู้เรื่องนี้เข้า ทาง EA ผู้พัฒนาก็ได้ตัดสินใจ เรียกเก็บแผ่นเกมนี้ชุดแรกกว่าแสนแผ่น เพื่อจัดการเนื้อหาดังกล่าว High Octane High Octane เป็นเกมแนวแข่งรถยุค 90 จากทางผู้พัฒนา Bullfrog Production ภายในเกมผู้เล่นจะสามารถเลือกแข่งรถทั้ง 6 คัน ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันทั้ง top speed เกราะความแรงในการยิงหรือน้ำหนัก ซึ่งเรานะครับจะนำรถพวกนี้มาแข่งกัน และมีสนามให้เลือกถึง 6 สนาม ที่ตัวสนามก็จะมีพื้นผิวภูมิทัศน์ที่ไม่เหมือนกันด้วย แต่ประเด็นก็คือจริงๆแล้วโปรเจกต์เกมนี้นะครับเป็นโปรเจกต์เกมที่ค่อนข้างรีบทำมากๆครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับใช้เวลาการสร้างเพียงแค่ 8 สัปดาห์ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะ เวลาเพียงแค่ประมาณ 2 เดือนเอง เหตุเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยได้มองเห็นความสำเร็จของเกม Wipeout ที่เป็นเกมแข่งรถสไตล์เดียวกันที่ออกมาก่อน ซึ่งทางผู้พัฒนาก็คิดที่จะอยากได้ส่วนแบ่งการตลาดบ้าง พวกเขาจึงตัดสินใจสร้างเกมนี้อย่างเร่งรีบ และความรีบร้อนเนี่ยครับมันก็เกิดความไม่ละเอียดรอบคอบเลย โดยหลายปีต่อมาคุณอเล็กโทเวอร์ตัวเขานะครับเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาที่มีส่วนร่วมในการสร้างเกมนี้ และเขานะครับก็ได้ออกมาเผยความลับว่า Status ค่าพลังต่างๆของตัวรถ ที่เราเห็นภายในเกมนี้มันเป็นเลขหลอกๆ เป็นเลขที่เขามโนขึ้นมาเอง ทางผู้พัฒนานะครับไม่เคยปรับแต่งอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลย มีโชว์ให้มันดูเท่ไปงั้น ตัวรถทุกคันมีความเร็วเท่ากัน Front Mission Gun Hazard Front Mission Gun Hazard เป็นแฟรนไชส์เกมภาคแยกของ Front Mission ที่เปลี่ยนจากเกมแนว Real Time Strategy เป็นเกมแนว Side Scrolling Shooter ผู้เล่นจะได้ควบคุมหุ่นยนต์ทหารที่เรียกว่า Wanzer เพื่อออกไปต่อสู้กับเหล่าศัตรู ซึ่งในภาค Gun Hazard นะครับ gameplay จะเน้นความรวดเร็วว่องไวในการเข้าห้ำหั่นกับศัตรู แต่ภายในเกมนี้นะครับมันก็มีความลับอันดำมืด ที่มันถูกค้นพบโดยนักขุดไฟล์ข้อมูลเกม ซึ่งได้มีคนนะครับไปค้นพบไฟล์เสียงไฟล์เสียงหนึ่งจากโฟลเดอร์ของตัวเกมและไฟล์เสียงนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ไฟล์เสียงที่มันน่าอภิรมย์เลย เพราะไฟล์เสียงนั้นมันมีการพูดเหยียดเชื้อชาติ มันมีการพูดหยาบคาย มีการพูดขู่ความรุนแรง ซึ่งจริงๆ แล้วไฟล์เสียงนั้นนะครับเป็นไฟล์เสียงที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยตอนแรกจะเอามาใช้เพื่อประกอบเรื่องราวภายในเกม แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าตัวไฟล์เนี่ยมันก็อยู่ภายใน แล้วก็มีคนดันไปพบเห็นนั่นแหละ Kirby Dream Land 2 หนึ่งในตัวละครไอคอนสุดโด่งดังของทาง Nintendo ที่เรานะครับจะได้รับบทเป็นเจ้าก้อนสีชมพูจอมตะกละอย่างเคอร์บี้กับเกมที่มีชื่อว่า Kirby Dream Land 2 ที่เรานะครับจะได้ออกผจญภัยกลืนกินทุกสรรพสิ่ง รวบรวมหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งทั้ง 7 เพื่อฟื้นฟูอาณาจักรสายรุ้ง ซึ่งแฟรนไชส์เกม Kirby นะครับเป็นแฟรนไชส์ที่มีธีมที่น่ารักสดใสอยู่เสมอ ตัวเกมไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร บวกกับเกมในเครือ Nintendo นะครับมันก็ต้องเป็นเกมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้ว พวกเขาค่อนข้างเข้มงวดมากๆอยู่แล้ว กับพวกเนื้อหาล่อแหลมต่างๆ เพื่อให้เหล่าผู้ปกครองนะครับสามารถวางใจ ปล่อยให้บุตรหลานของท่านสามารถเล่นเกมเหล่านี้ได้อย่างสบายใจ แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าในเกม Kirby Dream Land 2 มันก็ได้มีความลับสุดเจ๋งอันนึง ที่หลายๆ คนต่างงงว่ามันหลุด QC ออกมาจากทาง Nintendo ได้ยังไง โดยความลับตัวนี้นะครับถูกเปิดเผยในด่าน 5-5 ของตัวเกม ซึ่งเวลาที่เราเล่นนะครับเราก็จะทำการวิ่งเหยียบบล็อกต่างๆ ขึ้นไปตัวเกมเป็นเกมแนว platformer ธรรมดา ยิ่งในยุคนั้นเราเล่นเกมผ่านจอเกมบอยที่มีขนาดเล็กเราก็คงไม่คิดถึงความผิดปกติใดๆ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าคุณนะครับขยายจอออกมากว้างๆเผยให้เห็นบล็อกทั้งหมดของด่าน 5-5 คุณจะเห็นว่าตัวบล็อกนะครับมีการเรียงให้รูปลักษณ์ของมันนะครับเป็นรูปสาวเปลือย คือตามรูปที่โชว์ไปเลยครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นบล็อกพิกเซลแต่มันก็ดูออกเลยครับว่ามันเป็นรูปสาวเปลือย ซึ่งส่วนตัวก็ค่อนข้างชม ความพิเรนทร์ของทางผู้พัฒนานะ ที่พวกเขากล้าทำออกมาได้ แถมมันยังหลุด QC ของบริษัทออกมาด้วย แสบจริงๆ Titanfall Titanfall เป็นเกมแนว First Person Shooter จากทาง Respawn Entertainment ซึ่งสมัยที่เกมนี้ออกมาใหม่ๆ ตัวเกมนี้สร้างความฮือฮามากๆ กับรูปแบบ gameplay ที่ดูสนุกเร้าใจ มีการกระโดดปีนกำแพง แถมเรายังสามารถขี่หุ่นยนต์ยักษ์มาต่อสู้กันอีกได้ด้วย แต่ภายในเกมนี้นะครับมันก็มีความลับตลกๆ ซึ่งเป็นความลับแนวฮาจิกกัดเล็กน้อย โดยมันถูกเปิดเผยมาจากคุณไบรอันเบรดฟอร์ดอดีตนักพัฒนาของเกมนี้ ที่เขาได้ออกมาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยครับได้ทำการซ่อนรูปกล้วย เอาไว้ตามจุดต่างๆของเกมทั้งพื้นผิวทั้งโมเดลของเกม ภายในนั้นนะครับจะมีกล้วยซ่อนอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นมันได้ ซึ่งการที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าสมัยที่เขากำลังสร้างเกมนี้อยู่ ผู้จัดการของสตูดิโอนะครับเป็นคนที่เกลียดกลิ่นกล้วยมาก เกลียดถึงขั้นที่ว่าห้ามมีกล้วยอยู่ในบริษัทเลย ซึ่งด้วยความโกรธเคืองต่อการกระทำอันเผด็จการอันนี้ ทางผู้พัฒนานะครับเลยทำการแก้แค้นทำการแอบซ่อนกล้วยไว้ในจุดต่างๆของเกมนี้นั่นเอง F-Zero GX F-Zero GX เป็นเกมแนวแข่งรถความเร็วสูงจากทาง Nintendo โดย setting ของเกมนะครับตั้งอยู่ในโลกอนาคตอันไกลโพ้น ที่มีการแข่งขันรถ Hovercraft ที่เป็นกีฬายอดนิยม ที่เรานะครับสามารถเลือกรถเลือกตัวละคร เพื่อใช้แข่งขันในสนามที่เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ ซึ่งตัวเกม F-Zero GX ถือว่าเป็นเกมที่ได้รับการยกย่องว่ามันเป็นเกมแข่งรถ Hovercraft ที่ดีที่สุดเกมหนึ่งเลย แต่ว่าภายในเกมนี้นะครับมันก็มีความลับที่ซ่อนอยู่ และมันเป็นความลับที่สร้างความไม่พอใจกับทาง Nintendo เป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวเกม F-Zero GX ที่ลงให้กับเครื่อง GameCube นะครับ ไฟล์ภายในนะครับมันมีเกมที่ชื่อว่า F-Zero AX ซึ่งมันเป็นเกมเวอร์ชัน Arcade ที่ถูกซ่อนไว้ในเกมนี้อีกทีหนึ่ง เหตุเพราะว่าตัวเกม F-Zero AX ที่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ มันเปรียบเสมือนเป็นเกมเวอร์ชันอัปเกรดเลยก็ว่าได้ โดยมันจะมีรถแข่งขันที่ให้เลือกมากกว่าเดิม มีการเพิ่มสนามรวมถึงโหมดใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งถ้าหากว่าคุณจะต้องปลดล็อกนะครับ คุณจะต้องใช้ Action Replay ในการเข้าเล่นตัวเกมนี้ แต่อย่างที่บอกครับว่าทาง Nintendo เนี่ยไม่ค่อยชอบเลย และก็ไม่สนับสนุนให้คนใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันเปรียบเสมือนการละเมิดลิขสิทธิ์ Forza Horizon 3 Forza Horizon 3 เป็นเกมแนวแข่งรถจากทาง Playground Game ซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมแข่งรถชูโรงจากทาง Microsoft ที่โด่งดังการันตีความสนุกรวมถึงกราฟิกอันสวยงาม รวมถึงภายในเกมยังมีรถให้เราเลือกใช้กว่า 700 คัน แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมนี้ก็เกิดความผิดพลาดเข้า เพราะว่าตัวเกมเวอร์ชัน Developer Build ซึ่งเป็นเกมเวอร์ชันสำหรับผู้พัฒนาได้เผลอหลุดออกมา ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเกมเมอร์ทั่วไปมันก็อาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นนักพัฒนาเกม หรือเชี่ยวชาญในด้านโปรแกรมเมอร์นี่มันคือโอกาสทองนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเนื้อหาทั้งหมด ทั้งเนื้อหาปัจจุบันรวมถึงเนื้อหาในอนาคตที่เป็น DLC ถูกปล่อยออกมาหมดเลยให้เล่นฟรี แต่ก็โชคดีนะครับที่ทาง Microsoft เนี่ยได้แก้ไขข้อผิดพลาดนี้ ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เกินควบคุม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีคนจำนวนไม่น้อยครับที่สามารถดาวน์โหลดเนื้อหาทั้งหมดของเกมได้ทัน และก็เอาไปเล่นฟรีอย่างสบายใจเฉิบ Rayman Raving Rabbids 2 Rayman Raving Rabbids 2 เป็นเกมแนวปาร์ตี้สุดฮาจากทาง Ubisoft ที่ตัวเกมจะเล่าถึงเจ้ากลุ่มกระต่ายสีขาว หน้าตาปั่นประสาทที่พวกมันนะครับได้หนีออกมาจากห้องทดลองของมนุษย์ และทำการเข้ายึดห้างสรรพสินค้า เพื่อตั้งเป็นสำนักงานใหญ่ในการวางแผนยึดครองโลก ซึ่งตัวเกมนะครับจะให้เราได้เล่นมินิเกมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเจ้ากระต่ายในการดำเนินการแผนสุดปั่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพาพวกมันข้ามลำธารน้ำแข็ง หรือกู้คืนอาวุธจากห้องแลบมนุษย์ ซึ่งตัวมินิเกมเหล่านี้นะครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย โดยตัวเกมนะครับมีมินิเกมให้เล่นมากกว่า 50 ตัว แต่ถึงอย่างนั้นนะครับตัวเกมก็ไม่ได้รับความวิจารณ์ที่ดีมากนัก แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่ามีการเปิดเผยออกมาครับว่าตัวเกม Rayman Raving Rabbids เนี่ย เป็นโปรเจกต์ที่เร่งรีบมากๆ ตัวเกมเนี่ยถูกสั่งพัฒนาให้เร่งให้เสร็จให้ทันเวลา ตัวเกมมันจึงขาดความละเอียดรอบคอบ และภายหลังก็ได้มีนักพัฒนาคนหนึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยความลับอย่างหนึ่งของเกมนี้ว่า เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมที่ลงให้กับเครื่อง Wii ที่เป็นต้นแบบของ Joy Motion Control ที่สามารถขยับตามมือเราได้ ซึ่งภายในเกมนี้นะครับมันมีมินิเกมอยู่ตัวหนึ่งที่มันจะให้เราเนี่ยเอารีโมทเครื่อง Wii แตะไว้ที่หน้าผากเพื่อให้อารมณ์เหมือนส่งกระแสจิตเพื่อทำคะแนน ยิ่งเพ่งจิตมากก็ยิ่งมีคะแนน แต่ประเด็นก็คือจริงๆแล้วนะครับไอตัวคะแนนที่มันได้ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเพ่งสมาธิใดๆเลย ตัวเลขทุกอย่างนะครับมันคือการสุ่มออกมา ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยครับ แต่ที่มันตลกก็คือมันก็ยังมีบางคนนะครับที่พยายามหาเทคนิคในการเล่นเกมนี้ บางคนเชื่อว่ามันต้องมีเทคนิคลับซ่อนอยู่แน่นอน ทั้งๆที่ความจริงมันไม่มีอะไรเลย ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ